ว่าซีรีส์จบแต่ห้างแตกนะครับคนมารอเต็มเลย
เออ
ก็จริง ๆ เหมือนไม่ได้เจอแบบแฟนๆมาสักพักแล้วแบบ week 2 week อะไรเงี้ยพอเหมือนมาเจอก็รู้สึกว่าตื่นเต้นกับแบบเหมือนคนเยอะอะไรเงี้ยก็รู้สึกยังรู้สึกตื่นเต้นอยู่
เออรู้สึกไงบอกว่านิวไปห้างแตกไม่เลิก
ฮะ เลยเหรอ
เออ
แต่จริงเหรอ
แต่
เออก็ดีใจที่แบบว่าเหมือนแฟนๆยังแบบว่า
มาก
พอเหมือนซีรีส์จบไปแล้วเนอะเขาก็ยังแบบติดตามพวกเราอยู่ อืม
แล้วว่าอุยแต่แฟนยังเหนียวแน่นเนาะ
ยังเหนียวแน่นครับยังเหนียวแน่น
รู้สึกไงบ้าง
มากๆครับที่แบบว่ามาเยี่ยมชมกันอะไรอย่างเงี้ยก็แบบกำลังใจอยู่แล้วก็แบบขอบคุณทุกคนนะครับ
เออมันเริ่มชินหรือยังแบบว่าแฟนๆตามมาให้ทุกกำลังใจทุกที่
เขินอยู่ดีอ่ะแต่แบบก็ดีใจอ่ะคือผมดีใจมากนะผมพิเศษมากแต่ว่าแบบ
อืม
อืม
มันก็จะมีความแบบ เขามาหาอะไรอย่างเงี้ย
ทำไมยังเขินอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันแต่ก็พยายามชินอยู่
เออแล้วนิวเขินไหมฮะ
เราล่ะคะ
ของผมก็ยังเขินอยู่ดีครับแต่เพราะว่าแบบว่าเหมือนพอทุกๆคนมาเนี่ยเขาก็เหมือนพกพลังงาน energy ดีๆมาเนอะแล้วก็แบบเหมือนพกมุกใหม่ๆ อะไรมาเสิร์ฟใหม่ๆ ตลอดอะไรเงี้ย
หรอ
อย่างเช่น
อย่างเช่น ล่าสุด ขอ contact ติดต่องานได้ไหมคะ แต่งานแต่งนะอะไรอะไรอย่างงี้
เออ
ก็จะแบบว่าต้องรับมุกกับเขาด้วยอะไรเงี้ยแบบเหมือนส่งมอบพลังงานดีๆกันไปอะไรเงี้ย
รับทันไหมคะแต่ละมุกบางทีต้องคิดนานไหมหรือว่านึก
เออ
บางที
นานไหม
บางทีก็มุกไม่ทันบางทีผมว่าไม่ทันมุกผมก็ตีอ้องไปเลย
เออ
เออถ้าเรามีไหมเรามีไหมมุมแบบนี้
ผมไม่เคยทันทุกรอบเลย ล่าสุดก็บอกมีอะไรติดหน้าไม่รู้ แล้วผมไม่รู้ว่ามุกต่อไปจะเป็นยังไงต่อเพราะว่าผมรีบไปถามแบบพี่ทีมงานว่าหน้าผมโดนอะไรมา แล้วทุกวันนี้ก็ยังไม่เข้าใจมันคืออะไรนะ
เออ คือพี่ไป
แล้วคืออะไรอ่ะ
เนี่ยไม่ต้องเอาทันมุกเอาให้ทันภาษาที่ทุกวันนี้ใช้ก่อน
อ๋อ
ยังไงบ้าง
ทันยังทันไหม
ทันแล้วผมมีคลังศัพท์เยอะแล้วคุณลองพูดมาเลย
ผมไหน
เช่น
คุณเช่นสักหนึ่งทีสิ
แล้วก็มีการสอนภาษาไหมคะ
เออ
ก็ส่วนใหญ่หน้าที่นี้จะเป็นของเลออนครับ ที่ต้องสอนพี่ไปอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าผมก็จะได้เป็นแบบว่าอาซึมซับเลออนมาอีกทีหนึ่งต้องคอยดูแล
เออ อย่างเรามีคำศัพท์อะไรใหม่ๆมาของเราในหัว
ของเราเหรอโหตอนนี้ก็จะมีเป็นแบบว่า ถ้าที่เลออนสอนมามีอะไรบ้างนะโซะภูเก็ตระเบิดมีอะไรอีกอะ
มันเยอะไปเว้ยนิวไม่ไหวว่ะ
มี โอ๊ย
เออ
โดะโดะ
แบบ
โดะ
ดออะไรอย่างเงี้ยแบบ
เออ
อะไรของเขาก็ไม่รู้เยอะแยะไปหมดดอก
แล้วเรางงไหมคำศัพท์แปลต่างๆคำแปลต่างๆนานาคืออะไร
ก็จริงๆหมายถึงว่าพอเราเหมือนกับว่าเข้ามาอยู่ในวงการนี้ครับวงการศัพท์ใหม่ๆเนี่ยมันก็จะเริ่มแบบเหมือนจับทางได้เองว่าอ๋อสิ่งที่เขาพูดกับประโยคถัดก่อนหน้าเนี่ยมันอะไรแล้วมันก็แปลความหมายได้
แล้วเรา
เป็นแรงใช่เลออนจะเป็นแรงสูงสุดก็เหมือนแบบผู้ใหญ่
ใช่
นิวจะเป็นเหมือนแบบนิสิตหน่อยแบบทันบ้างไม่ทันบ้าง
คือผมกับพีเจเนี่ยแรงๆเดียวกันผมกับพีเจแรงๆเดียวกัน
ใช่
แล้วเราล่ะคะ
ผมนักเรียนเลยหลังห้องด้วยแล้วมอต้น ไม่ใช่มอปลาย
เออ
คือไม่ทัน
ดอเดออะไรก็ไปรู้เยอะไปหมด
ใช่
เออจริงๆการที่แบบว่าอยู่กับแฟนคลับมาให้อะไรกับเราบ้าง
จริงๆผมว่า คือการที่ได้เห็นแบบทุกคนเนี่ยมันก็เหมือนกับว่าโอเคเราทำงานในวงการมาสักพักแล้วพอเหมือนมีคนชื่นชอบอะไรอย่างเงี้ยผมก็รู้สึกว่าเราก็ได้กำลังใจที่ดีแล้วก็รู้สึกว่าพวกเขาก็เป็นส่วนหนึ่งที่เหมือนได้ทำให้เราได้มีโอกาสในการทำงานต่อๆไปได้เรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยผมว่าตรงมันเป็นแบบเป็นแรง support เป็นแรงกำลังใจที่สำคัญ
ครับ
ผมว่าเป็นพลังบวกเลยเพราะว่าเหมือนความจริงแล้วแบบเวลาเราทำงานเองตัวเราเองไม่มี
อืม
expectation กับงานสูงไปแล้วว่าอยากทำให้มันได้ดีมากๆการที่มีพลังบวกให้กำลังใจไม่ว่าจะเป็นแบบงานอะไรหรือว่าแบบ โชว์ตัวยังไงอะไรเขาจะมา ฮายมาแบบ
อืม
เล่นมุกมาคุยด้วยอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าแบบมันทำให้เราแบบอยากไปทำงานทุกวันมากขึ้นแล้วก็ทำให้รู้สึกว่าการไปทำงานมันแบบได้เจอแฟนด้วยซึ่งเป็นแบบพลังของพวกเราอยู่แล้วตั้งแต่
อืม
วัน แรกเลยก็มีบ้างแล้วก็พอมาวันนี้มันก็แบบเริ่มเหนียวแน่นขึ้นแล้วก็สนิทมาก
แล้วถึงเขาจะมาแกล้งมาแซวเราก็โอเค
โอเคครับก็ก็ต้องเล่นกับเขาไปแล้วบางทีเราก็แซวเขากลับบ้างแล้วแต่สมมติว่าถ้าเขาถ่ายเราเยอะๆแล้วก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายเขาคืนบ้าง
โอเคครับ
เป็นแบบว่าก็เล่นๆกันไปสนุกๆอะไรเงี้ย
เขางงไหมครับ
เขาก็งงแล้วเขาก็แบบว่าเดี๋ยวแต่ว่าแท็กด้วยนะก็จะมีคนบอกว่าแท็กมาด้วยนะอะไรอย่างงี้เออ อะไรประมาณนั้น
เป็นไงบ้างคะซีรีส์ ซีซั่นสอง
ซีซั่นสองนะ
เป็นไงครับมันเริ่มคืบหน้ายังไง
เออก็จริงๆซีซั่นสองอยู่ในช่วง pre-production ครับผมแบบว่าทั้งเขียนบทการเตรียมร่างกายแล้วก็แบบหลายๆอย่างก็อยู่ในช่วง
Production
pre-production ครับก็จริงๆเดี๋ยวใกล้ใกล้เปิดกล้องแล้วล่ะแล้วก็เหมือนถ้ามีอัปเดตอะไรก็เดี๋ยวจะมาแจ้งให้ทุกคนทราบอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆเรากังวลไหมว่าซีซั่นแรกค่อนข้างปังอะไรเงี้ย อันที่สองมันจะยังไงมันทิศทางจะยังไง
ผมว่ามันเป็นการเติบโตของตัวละคร เราจะได้เห็นแบบหลายเฉดของตัวละครมากขึ้นเพราะว่าตัวละครเติบโตขึ้นความสัมพันธ์ก็เปลี่ยนจากเดิมอะไรอย่างเงี้ยความใกล้ชิดมากขึ้นผมว่ามันจะมีแบบลูกเล่นมากขึ้นด้วยแล้วก็จะมีแบบความสัมพันธ์ที่พัฒนาขึ้นให้เราได้ชมกันในแบบหลายๆเฉดของตัวละคร
อืมอืม อืม แต่ถ้าถามว่าเป็นแบบว่าเรากดดันไหมเนาะก็กดดันนะเพราะว่าเหมือนกับว่าจริงๆแล้วซีซั่นหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยพี่มันค่อนข้างสร้างมาตรฐานหรือสร้างไวรัลอะไรเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ผมว่าทุกคนแบบในทีมก็ใส่เต็มแบบเขาก็ใส่ทุกช่วงเวลาตลอด2ปีของเขามาตลอดอะไรเงี้ยผมว่าก็กดดันที่เหมือนพอมันมีซีซั่นสองปุ๊บมันต้องให้ได้มากกว่าเดิมหมายถึงว่าทั้ง
กดดัน
skill การแสดงด้วย production แล้วก็บทอะไรอย่างเงี้ยก็ผมว่าทุกคนในทีมกดดัน
ไปก็กดดันไหม
ผมกดดันครับแต่ผมดีใจครับที่มีซีซั่นสองเนี่ยคนจะได้เห็นเชียนแบบเป็นคนดีพอสมควรมากขึ้นอะไรเงี้ย
อืม ไม่เข้าใจพี่เป็นหรือเปล่าตอนนี้
ไม่ผมต้องเป็นคนดีอยู่แล้ว
โอเคเออ
ตั้งแต่ผมเป็นคนดีคนจะได้เห็นร่างแบบดีๆของผมมากขึ้นเลย
อืม
อย่างหลายคนคาดหวังมันต้องดีขึ้นไปอีกต้องมีอะไรว้าวขึ้นไปอีก
ผมว่า อย่างที่บอกครับความสัมพันธ์พอมันเปลี่ยนไป ผมว่าจะมีสมการใหม่ๆมากขึ้นจะมีความแบบ การมองกันอีกแบบนึงการทวีตกันอีกแบบนึงผมว่าอันนี้มันน่าสนุกแล้วก็น่าติดตามอยู่แล้วในฐานะแบบตัวละครอะไรที่จะได้แบบ
อืม
ลองเล่นตัวละครที่โตขึ้นไปอีกแล้วก็มีความคิดความอ่านที่ต่างเดิม
จริงๆเรากลัวมากครับว่าแบบมันจะแบบไม่เปรี้ยงอย่างเงี้ย
ครับอย่างที่บอกครับการที่ได้เห็นเชียร์เป็นคนดีผมก็พอใจแล้วครับผมนอกนั้นผม
เออ
ก็ ต้องให้แฟนๆติดตามนะว่าจะเป็นยังไงชอบไหมแต่ผมเชื่อมือพี่บอสอยู่แล้ว
อืม
อีกนานไหมอะ
อีกนานไหมจริงๆก็ ถ้าหมายถึงว่าในช่วง on ใช่ไหมครับ ก็น่าจะสักพักใหญ่ๆ
ได้เห็น
เพราะว่ามันตรงนี้มันอยู่ในช่วง pre-production อะไรเงี้ยเดี๋ยวมันต้องผ่านแบบช่วงถ่ายช่วงโพสอะไรเงี้ยก็น่าจะอีกสักพักหนึ่งเลย
ประมาณปีหน้า
ประมาณครับคิดว่าน่าจะประมาณปีหน้า
จริงๆเรากลัวว่าพอทิ้งห่างมากกระแสมันจะเรามันจะเงียบจะ drop ลง
ความจริงนะฮะเรามี fan meet อยู่แล้วถ้าเกิดคิดถึงกันก็แวะมาได้มีเจลตี้ด้วยคือเราไม่ห่างหายไปไหนแน่นอนครับผมเราก็จะมี
เรามี fan meet และมีรายการเจลตี้ด้วย ใช่
อะไรให้ติดตามกันตลอดอยู่แล้ว
เป็นไงบ้างครับพูดถึง fan meet นี่เป็นไงบ้าง
ก็ fan meet
ตื่นเต้นว่ะ
ตื่นเต้นมากคือตื่นเต้นมากหมายถึงว่าพวกผมก็ซ้อมกันมาแบบอย่างหนักหน่วง แล้วก็รู้สึกว่าอยากให้ทุกคนมา เพราะว่ามันเป็นเหมือน communication แบบหมายถึงว่าเป็นจุดรวมหนึ่งที่เราเหมือนจะได้แบบว่าpresent ในสิ่งที่เราชอบได้แบบเจอแฟนๆแล้วก็ได้เล่นกับทุกคนอะไรเงี้ยเหมือนได้ส่งต่อพลังงานดีๆด้วยกันอะไรเงี้ยผมก็รู้สึกว่ามันเป็นแบบ วันเพียงไม่กี่วันที่เรารู้สึกว่าเราจะได้ใส่มันอย่างสุดตัวอะไรเงี้ย
ความจริงพอแบบแฟนๆให้พลังบวกเรามาแบบเยอะๆเราก็อยากส่งพลังบวกกลับไปบ้างเหมือนกันซึ่งตอนนี้เราก็เริ่มมีคุยกันบ้างว่าแบบเราอยากมีไอเดียประมาณไหนเพราะว่าเหมือนความจริงตัวพวกเราเองก็ได้มีส่วนร่วมในการแบบคิดโชว์ด้วยระดับหนึ่งเหมือนกันก็อยากให้ทุกคนมาชมกันครับก็ อยากส่งมอบพลังดีๆให้กัน
ต้องมีโชว์คู่โชว์เดี่ยวแยกกันอีกไหม
โอ้โอ้มีจะมีโชว์คู่โชว์เดี่ยวโชว์ขี้โชว์สี่มีหมดเลยครับผม
ต้องรอชม อันนี้ใหม่
แหม
อันนี้ใหม่
เออเอายังไงบ้างหลายคนรอลุ้นรอคอย
ชอบ ครับ จริงๆเราต้องทำเต็มที่แล้วครับเพราะว่าเหมือนทุกครั้งที่เราซ้อมกันเราก็จะแบบ อยากหาจุดที่ทำให้มันดีขึ้นไปอีกแล้วก็อยากทำให้แบบเป็นโชว์ที่แบบทุกคนประทับใจแล้วก็ อยากเป็นการตอบแทนทุกคนที่แบบให้ความรักกันมา
ฝากถึงแฟนๆหน่อย
ครับก็ฝากแฟนๆทุกคนนะครับผมก็กดบัตรวันที่3นะครับผมแล้วก็วันแสดงโชว์วันที่ 21 มิถุนายนนี้นะครับก็ ฝากแฟนๆไว้ว่าก็ถ้าแบบ แบบเหมือนแบบหลายคนอยู่ต่างจังหวัดอะไรเงี้ยอาจจะไม่ค่อยได้มาแบบงานที่แบบเหมือนได้เจอพวกเราในกรุงเทพอะไรเงี้ยก็งานนี้เป็นงานที่รู้สึกว่าแบบอยากให้ทุกคนมานะแล้วก็พวกเราก็ใส่สุดตัวแน่นอน แล้วก็มารับพลังงานความสุขกลับบ้านไปนะครับ ทุกคนก็เจอกันครับ
ครับแวะมาด้วยนะครับ
จึงแน่
โอ้จึงปึงปังปัวแน่นอน
โดเดะด่าง
ถามเรื่องเพลงประกอบซีรีส์ได้ไหมคะตอนนี้กำลังเป็นกระแส
ครับ ครับ
แบบว่า
ไวรัลมาก
ครับ เลิกการเกาลักก่อนใช่ไหมครับ
ใช
อ่ยากคิ้วโชว์หน่อยอยากคิ้วโชว์หน่อยคิ้วโชว์หน่อยคิ้วโชว์หน่อย
อ๋อ ผมจะเก็บตังค์ละ ผมจะเก็บตังค์คนที่บอกผมว่าให้ผมยักคิ้ว
ยักษ์ละสลึง
ยัก
น้อยไปไหม
ละ20
120โอ้
เพราะว่ายักเยอะเพราะถ้าผมเก็บตังค์ในปานนี้รวยละ
คือมันกระแสมันปังมากจนถึงขั้นแบบว่าคุณจะหอม
ครับผม
นำขึ้นไปโชว์บนเวทีเราได้เห็นไหมคะ
อ๋อฮะ เห็นครับเห็นแบบว่าพี่ๆก็แท็กมาอะไรเงี้ยเหมือนคุณพ่อส่งมาด้วยอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าจริง ๆ ก็ เป็นผมว่าเป็นอีกเขาเรียกว่าอะไรเป็นอีกมิติใหม่ละกันที่ได้เห็นแบบเพลงนี้ไปในแบบหลาย ๆ ทิศทางอะไรเงี้ยผมก็รู้สึกว่าผมก็ดีใจนะที่โอเค เพลงนี้ได้เห็นแบบว่าหลาย ๆ คนร้องหรือว่าแบบเด็กได้เต้นแบบหลาย ๆ คนได้แบบได้ร้องมันอะไรเงี้ยก็เป็นเกียรติมากๆที่แบบ ทุกๆคนแบบเห็นเพลงนี้มันแบบ มันสนุกแล้วก็ enjoy กับมันอะไรเงี้ย
ความรู้สึกตอนแรกที่เราเห็นคลิป
ตกใจ
เป็นยังไงบ้าง
ตกใจเพราะว่าผมอะก็แค่รู้สึกว่าเออเพลงเราก็มีกระแสเนาะแต่พอเหมือนคนแบบคนหยิบไปร้องในหลาย ๆ เวทีที่มันแบบว่าค่อนข้างที่แบบอ่ะโอเคเราอาจจะอยู่ใน target วัยรุ่นอะไรเงี้ยเด็ก ๆ ก็ร้องแล้วอะไรเงี้ยแต่พอเป็นเหมือน target ที่เป็นผู้ใหญ่ขึ้นมาอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเออเพลงมันทำงานของมันก็ดีใจแล้วก็แบบ นั่นแหละ
ถ้าอย่างไปเป็นไงมั้ง
เออ ตอนเห็น
ผมภูมิใจน้องผมอยู่แล้ว
เออ
คือตอนเห็นแล้วว่าอุ้ย ก็อยากส่งให้นิวอยู่แล้วแต่ความจริงผมว่าพี่บอสน่าจะส่งกันหมดแล้วอะไรเงี้ย
เดี๋ยวส่งแล้วใช่
เป็นเกียรติแทน
คือหมายถึงว่าผมว่าทุกๆคนก็ดีใจนะที่เพลงมันแบบว่ามันทำงานด้วยตัวของมันอะไรอย่างเงี้ยเป็นแบบว่าเออเพลงไปได้ไกลแบบทุกคนได้ฟัง mass ขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
เห็นว่าคุณ
แต่ไม่ใช่แบบแฟนคลับปกติที่เรามารอมา cover
เออ
อ๋อใช่
เป็นแฟนคลับแบบ อีกขั้นหนึ่งเออ
<laughs> อืม
ปรับเริ่ม
ก็รู้สึกว่าเออแบบ เหมือนอย่างที่บอกไปแหละครับ ว่าพอเหมือน เออแบบทุนเกล้าทุนกระหม่อมได้เอาไปร้องอะไรอย่างเงี้ยก็จะรู้สึกว่าเออมันเหมือนขยายฐานแฟนมากขึ้นอะไรเงี้ยก็ดีใจที่แบบว่าเออเห็นเพลงนี้แบบมันดีอะไรเงี้ยขอบคุณมากมากครับ
เห็นว่าคุณพ่อส่งให้ดูคุณพ่อว่าไงบ้าง
คุณพ่อส่งมาอย่างเดียวคุณพ่อไม่ได้พิมพ์อะไรมาเลย ก็เหมือนเขาส่งมาว่าเห็นหรือยังนะอะไรประมาณนั้น
เออ
เขาก็น่าจะภูมิใจ
อ่า
อ่า
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ
อินเสิร์ตนะคะ